สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราจะเริ่มหนังสือมาระโกนะครับเพราะมาระโกก็เป็นเล่มหนึ่งที่พี่น้องเข้าใจผิดกันเยอะ ว่ามาระโก 16:16 มาระโกบอกว่าถ้าไม่บัพติศมาก็จะตกนรกซึ่งผมจะบอกให้รู้ว่าเป็นคำสอนเท็จนะครับโอเคมาระโกนี้นะครับไม่ได้เป็นศิษย์เอกคนหนึ่งของพระเยซูก็จริงแต่แวดล้อมไปด้วยศิษย์เอก และมีชีวิต ในสมัยยุคแรกๆเลยเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยเรียกมามัทธิวมาระโกลูกาโยฮัน4เล่มพูดถึงเรื่องเดียวกันคล้ายๆกันเพื่อจะได้มีมุมมองที่แตกต่างกันถ้าเกิดเรามีปัญหาข้อใดข้อหนึ่งในหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งเราก็สามารถไปดูเปรียบเทียบกับอีก3เล่มได้นั่นเป็นเหตุที่มาระโกไม่ได้เป็นศิษย์เอกมัทธิวเป็นศิษย์เอกมาระโกไม่ได้เป็นลูกาก็ไม่ได้เป็นแต่เป็นคุณหมอจอห์นก็เป็น เพราะฉะนั้นเราจะได้มีมุมมองกว้างขึ้นนั่นเป็นวิธีที่พระองค์เขียนพระคัมภีร์ให้กับเราเราจะได้เข้าใจอย่างถูกต้องนะครับถ้ามีเล่มเดียวเราอาจจะเข้าใจผิดได้แต่มี4เล่มเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเข้าใจผิดนะครับเพราะฉะนั้น กิจการบทที่13ข้อ13เนี่ยนะ มาระโกเขาก็เดินทางกับเปาโลและบารานาบัสไป mission ครั้งแรกนะครับแต่เขาทิ้งพวกนี้ก่อนที่เมืองอะไรเปอร์กาในแคว้นปัมฟีเลียพอรอบที่2เปาโลจะเดินทางรอบที่2บารานาบัสก็จะเอามาระโกไปอีกเปาโลไม่ยอมเลยเถียงกันระหว่างเปาโลกับบารานาบัสสุดท้ายจบก็คือเปาโลเอาซีลาสบารานาบัสเอา มาระโกไปแต่ว่าบารานาบัสกับมาระโกนั่งเรือไปที่เกาะไซปรัสส่วนเปาโลกับซีลาสเดิน ทางบกไปเลียบไปเรื่อยๆนะครับอันนั้นคือที่มาและที่ไปโอเคมาดูเขาเขียนว่าอะไรนี่คือจุดเริ่มต้นของข่าวดีขึ้นปุ๊บก็ข่าวดีเลยข่าวดีเกี่ยวกับพระเยซูกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้าถูกต้องแล้วข่าวดีนี้จะต้องเป็นเรื่องของพระเยซูเท่านั้นและพระเยซูจะต้องเป็นพระบุตรของพระเจ้า อย่างอื่นไม่มีเป็นข่าวดีบัพติศมาก็ไม่ใช่ข่าวดีเพราะฉะนั้นอย่ามั่วนะพี่น้องต้องจำไว้ว่าข่าวดีนี้มันเป็นเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเท่านั้นเรื่องนี้เป็นไปตามที่อิสยาห์ผู้พูดแทนพระเจ้าได้เขียนไว้ ว่าอะไร เราจะส่งผู้ส่งข่าวของเรานำหน้าท่านไปก่อนพระเจ้ากำลังพูดกับพระเยซูว่าจะส่งผู้ส่งข่าวไปก่อน ส่งไปทำไมเขาจะไปเตรียมทางให้กับท่านมาจากหนังสือมาลาคีบทที่3ข้อ1นะครับมีเสียงร้องตะโกนของคนหนึ่งในที่เปล่าเปลี่ยวแห้งแล้งก็คือเสียงร้องของไอ้คนนี้แหละที่ถูกส่งไปนี่แหละ ให้ไปเตรียมทางสำหรับองค์เจ้าชีวิต ให้เตรียมทางสำหรับองค์เจ้าชีวิตและทำทางเดินนั้นให้ตรงสำหรับพระองค์ก็คือคนคนนี้จอห์นเดอะแบปติสก็ชื่อจอห์นเดอะแบปติสคนทำพิธีจุ่มน้ำเนี่ยนะครับพระเจ้าส่งไปสำหรับเตรียมทางให้กับพระเยซูในเรื่องบัพติศมานะครับ หนังสืออิสยาห์บทที่40ข้อ3และจอห์นคนทำพิธีจุ่มน้ำก็เกิดขึ้นก็คือคนที่ทำ baptism อ่ะจอห์นเดอะแบปติสก็คือคนที่ทำจุ่มน้ำแบบ บัพติสโต ภาษาเดิมเขาเรียกว่าจอห์นบัพติสโตผมว่าบัพติสโตมันฟังไม่รู้เรื่องก็คือการจุ่มน้ำนั่นเองแปลออกมาก็คือการจุ่มน้ำเพราะฉะนั้นผมก็เลยเรียกว่าจอห์นคนที่ทำพิธีจุ่มน้ำก็แล้วกันมาปรากฏตัวในที่เปล่าเปลี่ยวแห้งแล้งและได้สั่งสอนว่าอะไรกลับตัวกลับใจสมัยนะ และรับ การจุ่มน้ำก็คือแบบ baptism แล้วพระเจ้าจะยกโทษความผิดบาปของพวกคุณ ภาษาอังกฤษจะชัดเจนกว่าก็คือว่า a baptism of repentance อันที่หนึ่งก็คือ a baptism การจุ่มน้ำ of repentance ของอะไรของการกลับใจ เพราะฉะนั้นพอกลับใจปุ๊บก็ไปจุ่มน้ำ the baptism of repentance for the forgiveness of sin สำหรับอะไรเพื่อความผิดบาปจะถูกลบล้างเสีย ความผิดบาปมันไม่ได้ไปกับ อะไรนะ มันไม่ได้ไปกับบัพติศมา แต่มันไปกับการกลับใจ เพราะบัพติศมาเป็นแค่การทำให้รู้ว่ากลับใจแล้ว เพราะฉะนั้นที่สำคัญคือการกลับใจไม่ใช่บัพติศมา เพราะบัพติศมาเป็นผลของการกลับใจ และการกลับใจนั่นเองที่ทำให้ความผิดบาปของเราได้รับการยกโทษ ได้รับการยกเสีย และผู้เดียวที่จะยกโทษความผิดบาปให้เราได้คือพระเจ้า ใช่ บัพติศมาเป็นของโลกโลก แต่บัพติศมาด้วยพระวิญญาณเป็นของพระเจ้า เดี๋ยวเราจะดูกัน ผมพยายามจะปูพื้นให้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคนทั่วแคว้นยูเดียและจากเมืองเยรูซาเล็มก็มาหาจอห์นและก็สารภาพความบาปของพวกเขา จอห์นก็ทำพิธีจุ่มน้ำให้กับพวกเขาในแม่น้ำจอร์แดนนะครับ จอห์นใส่เสื้อผ้าที่ทำจากขนอูฐ ใช้หนังสัตว์คาดเอว กินจักจั่นและน้ำผึ้งป่าเป็นอาหาร นี่คือลักษณะของจอห์น จอห์นประกาศว่าจะมีคนหนึ่งที่มาที่หลังผมนะ ยิ่งใหญ่มากเลย ขนาดสายรองเท้าผมก็ยังไม่คู่ควรที่จะถอดให้เลย คนคนนั้นเนี่ยนะ ผมเนี่ยจุ่มให้พวกคุณด้วยน้ำใช่ไหม แต่คนคนนั้นจะจุ่มให้คุณด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระเยซู เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้จะต้องเป็นพระเยซูทำเท่านั้น การจุ่มน้ำมีการจุ่มอะไรบ้าง จุ่มกับน้ำและจุ่มกับพระวิญญาณ จุ่มกับน้ำมนุษย์ทำกันเอง และจุ่มกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องมีแต่พระเยซูเท่านั้น จึงเป็นไปไม่ได้ที่ตอนเราจุ่มน้ำด้วย กันน่ะ เราจุ่มน้ำกันน่ะ เราจะได้รับพระวิญญาณตรงนั้น เพราะว่านั่นเป็นเรื่องของโลกโลกมนุษย์ทำกัน พระวิญญาณจะต้องมีแต่พระเยซูเท่านั้นที่จุ่มให้กับเรา นี่จอห์นพูดชัดเจน และพระเยซูก็อ้างข้อนี้ในกิจการบทที่1ข้อ5ด้วยจำได้ไหม และเปาโลถึงบางอ้อในกิจการบทที่11นะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่า ข่าวดีเท่านั้นที่จะทำให้เรารอดได้ และบัพติศมาของจอห์นก็คือบัพติศมาให้รู้ว่าคุณกลับใจแล้วจากไม่เชื่อมาเป็นเชื่อ และการที่กลับใจจากเชื่อเป็นไม่เชื่อมาเป็นเชื่อนั่นเอง ความผิดบาปก็เลยได้รับการยกโทษ และผู้เดียวที่ยกโทษเราได้ก็คือพระเจ้า เดี๋ยวมาดูกัน ในเวลานั้นพระเยซูเดินทางจากเมืองนาซาเรตไปให้ในแคว้นกาลิลี นาซาเรตอยู่ข้างบน แคว้นกาลิลีอยู่ข้างบน แคว้นยูเดียอยู่ข้างล่าง เยรูซาเล็มอยู่แคว้นยูเดีย เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยเดินทางลงมาที่นี่ มาหาจอห์นให้ทำจุ่มน้ำให้ เพราะว่าพระเจ้าส่งจอห์นมาจุ่มน้ำให้กับพระเยซู และจะบอกให้รู้ว่าพระเยซู คนไหนที่ได้รับพระวิญญาณตอนจุ่มน้ำขึ้นมาคนนั้นแหละจะจุ่มให้ด้วยพระวิญญาณ นั่นเป็นวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าส่งจอห์นเดอะแบปติสมาดูกันว่าจริงไหม พอพระเยซูมาให้กับจอห์นจุ่มน้ำให้ใช่ไหมครับ ทันทีที่พระองค์โผล่ขึ้นมาจากน้ำเกิดอะไรขึ้นท้องฟ้าก็แหวกออกแล้วก็เห็นพระวิญญาณเหมือนกับนกพิราบลงมาสถิตอยู่ในพระเยซูเห็นไหมครับพระวิญญาณลงมาแล้วมีเสียงจากสวรรค์ confirm นี่เป็นลูกที่รักของเราเราพอใจในตัวลูกมาก You are the son of me beloved son of me I am well pleased ลูกเป็นลูกที่รักของพ่อพ่อพอใจในตัวลูกมากมีแต่พระเยซูเท่านั้นที่พระเจ้าพอใจและงานที่เสร็จแล้วของพระองค์บนไม้กางเขนเท่านั้นที่พระองค์ยอมรับเพราะฉะนั้นอย่าไปมั่วกับบัพติศมาเด็ดขาดบัพติศมาด้วยน้ำจอห์นเป็นบอกแล้ว มนุษย์ทำแต่บัพติศมาด้วยพระวิญญาณใครทำพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเขามาประกาศเรื่องอะไร the repentance of อะไร the baptism of repentance บัพติศมาของการกลับใจบอกให้รู้ว่ากลับใจแล้วแล้วกลับใจแล้วนั่นเองก็จะได้รับการ forgiveness of sin วันนี้เรียนทั้งภาษาอังกฤษเรียนทั้งภาษาไทยนะครับหวังว่าจะไม่มั่วเพราะแปลให้ทุกคำอยู่แล้วนะมีเสียงเมื่อเสียงนั้นเงียบลงพระวิญญาณก็ได้ส่งพระเยซูเข้าไปในที่เปล่าเปลี่ยวแล้วก็ไปถูกทดลองถึง40วัน40คืนนะครับไปอ่านเล่มอื่นจะได้รายละเอียดมากขึ้นพระองค์อยู่ที่นั่นกับสัตว์ป่าซาตานได้มาลองใจพระองค์หลังจากนั้นพวกทูตสวรรค์ก็มาช่วยดูแลพระองค์นะครับพระองค์เริ่มงาน หลังจากที่จอห์นถูกขังคุกเมื่อเสร็จงานของจอห์นแล้วในการจุ่มน้ำพระเยซูแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปถูกขังคุกแล้วเดี๋ยวก็จะโดนตัดคอแล้วนะฮะ แต่ในเล่มอื่นบอกตรงนี้ไม่ได้บอกก็ไปอ่านนะถ้าอยากรู้ก็ไปอ่านเล่มอื่นนะครับพระเยซูก็ไปที่แคว้นกาลิลีกลับไปที่แคว้นกาลิลีข้างบนนู้นนะครับตอนแรกพระองค์อยู่แคว้นยูเดียข้างล่างพระองค์ก็กลับไปที่แคว้นกาลิลีที่พระองค์มาเมืองนาซาเรตนั่นนะประกาศข่าวดีของพระเจ้าพระองค์ประกาศว่าอะไรถึงเวลาแล้ว แผ่นดินของพระเจ้าใกล้มาถึงแล้ว Kingdom of God ใกล้มาแล้วเพราะฉะนั้นต้องอะไร repent กลับตัวกลับใจ เพราะว่าอาณาจักรของพระเจ้าใกล้มาแล้วและ ทำไมกลับใจจากอะไรเชื่อในข่าวดีนี้ซะ เห็นไหมครับว่าทั้งหมดจะต้องอยู่ตรงข่าวดีและข่าวดีเป็นเรื่องของใครของพระเยซูคริสต์นะครับเพราะฉะนั้นพระเยซูบอกอาณาจักรของพระเจ้าจะเข้าไปได้นี้จะต้องเกิดใหม่ด้วยน้ำและพระวิญญาณในจอห์นบทที่3ที่บอกนิโคเดมัสจำได้ไหมเกิดด้วยน้ำก็คือพระเยซูเกิดด้วยพระวิญญาณก็เป็นพระวิญญาณของพระเจ้าทั้งสองจะต้องมาจากเบื้องบนก็คือเกิดจากเบื้องบนบัพติศมาเป็นของเบื้องล่างเป็นเรื่องของน้ำโลกโลกเพราะฉะนั้นจึงไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูมาประกาศก็คืออะไรกลับใจซะนะ repent จากไม่เชื่อพระองค์มาเป็นเชื่อพระองค์ก็คือเชื่อในข่าวดีนั่นเองเพราะอะไรเพราะอาณาจักรของพระเจ้าใกล้มาแล้วพระองค์จะทำให้เราสามารถเข้าไปสู่อาณาจักรของพระเจ้าได้ผ่านทางความเชื่อในข่าวดีเข้าใจป่ะนี่เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันผมกำลังจะปูพื้นให้กับพี่น้องให้ถูกต้องและเพื่อว่า เวลาใครมาสอนอย่างอื่นที่ผิดเพี้ยนไปจากนี้พี่น้องจะรู้ว่ามันไม่จริงเป็นคำสอนเท็จโอเคขณะที่พระเยซูเดินอยู่ริมฝั่งทะเลสาบกาลิลีพระองค์กำลังจะเลือกศิษย์นะก็เจอเปโตรกับแอนดรูน้องชายของเขากำลังเหวี่ยงแหจับปลาอยู่พระองค์ก็บอกตามเรามาสองคนนั้นก็ทิ้งแหตามพระองค์ไปทันทีเลยแสดงว่าสองคนนี้จะต้องรู้จักพระองค์มาก่อนแน่เลยชื่อเสียงของพระองค์คงจะโด่งดังทีเดียวนะครับ พระองค์ก็พูดกับเขาว่าตามเรามาเราจะสอนพวกเธอจับคนแทนจับปลาเพราะว่าพวกนี้เป็นชาวประมงทั้งชีวิตก็จับแต่ปลาใช่ไหมแต่ตอนนี้จะมาจับคนแทนแล้วโดยใช้ถ้อยคำ โดยใช้ข่าวดีนั่นเองนะครับออกไปพวกเขาจึงทิ้งแหและตามพระองค์ไปทันทีพระองค์เดินต่อไปอีกนิดนึงก็เจอยากอบลูกชายของเซเบดีกับจอห์นน้องชายของเขาจอห์นก็คนที่เขียนหนังสือจอห์นนี่ไงนะยากอบเดี๋ยวจะถูกตัดหัวใช่ยากอบคนนี้จะถูกตัดหัวในกิจการจำได้ไหมที่เราอ่านไปแล้วกิจการถูกตัดหัวเนี่ยยากอบคนนี้แหละแล้วก็เซเบดีน้องชายของเขากำลังซ่อมแซมแหอยู่ทันใดนั้นพระองค์ก็เรียกพวกเขาพระองค์ก็เรียกมาตามเรามาเขาก็ทิ้งพ่อไว้บนเรือเลยตามพระองค์ไปเลยสุดยอดมากได้มา4คนแล้วนะศิษย์ของพระองค์4คน พระเยซูกับพวกศิษย์เข้าไปในเมืองคาเปอร์นาอุมก็อยู่แถวแถวแคว้นกาลิลีตรงนั้นคาเปอร์นาอุมในวันหยุดทางศาสนาพระองค์ก็จะไป วันเสาร์วันหยุดทางศาสนาก็วันสะบาโตพระองค์ก็จะเข้าไปในซินากอกอันนี้เขาเรียกว่าซินากอกในวิหารนะพระเยซูจะเข้าไปในที่ประชุมชาวยิวและเริ่มสั่งสอน ผู้คนก็ทึ่งในคำสอนของพระองค์มากเพราะว่าพระองค์สอนอย่างเด็ดขาดและมีอำนาจมากแน่นอนอยู่แล้วพระเจ้าลูกพระบุตรของพระเจ้ามาสอนเองจะไม่เด็ดขาดได้ยังไงไม่เหมือนมนุษย์ทำหรอกมนุษย์ไม่เหมือนกับครูสอนกฎปฏิบัติหรอกอันนี้มันแค่เด็กๆนะครับจะไปเก่งกว่าพระเจ้าได้ยังไงแล้วจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งในที่ประชุมมีผีชั่วสิงอยู่เนี่ยนะมันตะโกนว่าเยซูชาวนาซาเรตจะทำอะไรพวกเราจะมาทำลายพวกเราเหรอเรารู้นะว่าท่านเป็นใครท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้าไงล่ะผีมันรู้ว่าพระเยซูเป็นผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นเยซูชาวนาซาเรตพระเยซูตวาดว่าหุบปากแล้วออกมาเจ้าผีร้ายก็ออก เจ้าผีร้ายจึงทำให้ชายคนที่มันสิงอยู่นั้นชักดิ้นชักงอและกรีดเสียงดังเลยจากนั้นก็ออกจากร่างเขาทุกคนแปลกใจถามกันอื้ออึงไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ต้องเป็นคำสอนใหม่ที่เต็มไปด้วยฤทธิ์เดชแน่ๆเลยขนาดผีชั่วยังเชื่อฟังเขาเลยนะครับและชื่อเสียงของพระองค์ก็ดังกระฉ่อนไปทั่วแคว้นกาลิลีตอนใหม่ๆนี้พระองค์จะต้องใช้ ฤทธิ์อำนาจปาฏิหาริย์หลายสิ่งหลายอย่างทำเพื่อจะทำให้ คนเชื่อในพระองค์เชื่อในสิ่งที่พระองค์บอกว่าพระองค์มาจากพระเจ้านั่นเป็นพิสูจน์เดียวที่ทำได้แต่ตอนนี้ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วเรามีพระคัมภีร์ครบถ้วนแล้วทั้งพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์จึงเป็นการอัศจรรย์ในยุคนี้อ่านนะครับและมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณถูกต้องจะเป็นการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ ทันทีที่พระเยซูและศิษย์ออกจากที่ประชุมมาแล้วพวกเขาก็ตรงดิ่งไปที่บ้านของเปโตรและแอนดรูจำได้ไหมศิษย์2คนแรก ยากอบกับจอนก็ไปด้วย4คนนะครับไปแม่ยายของเปโตรเป็นไข้อยู่พวกเขารีบเล่าอาการให้พระองค์ฟังพระองค์เดินไปจับมือของเธอพยุงขึ้นเธอก็หายไข้ทันทีแล้วก็มารับใช้พระเยซูกับพวกศิษย์นะครับการอัศจรรย์เกิดขึ้นเย็นนั้นเมื่อตะวันตกดินผู้คนต่างพาคนเจ็บไข้ได้ป่วยพากันมาเยอะแยะมีผีสิงด้วยนะ มีผีสิงด้วยพระองค์คนทั้งเมืองได้ออกันอยู่ที่หน้าประตูบ้านของแม่ยายเปโตรเลยพระองค์ได้รักษาโรคต่างๆให้กับคนมากมายและขับไล่ผีชั่ว หลายตนนะครับแต่พระองค์ไม่ยอมให้พวกผีชั่วเหล่านี้พูดเพราะว่าพวกมันรู้ว่าพระองค์เป็นใครพระองค์ไม่ต้องการให้ผีชั่วมาเป็นพยานถึงการเป็นบุตรของพระเจ้าแต่พระองค์ต้องการให้คนของพระองค์เป็นคนบอกต่างหากเข้าใจไหมเพราะว่าผีชั่วเนี่ยนะครับมันเป็นของซาตานซาตานเนี่ยเป็นเจ้าแห่งการโกหกเพราะฉะนั้นไม่มีเครดิตพอที่จะมาพูดและให้คนเชื่อถือเพราะฉะนั้นจะทำให้พระองค์เสียชื่อมากกว่านะครับเพราะว่าคนโกหกมาพูดความจริงเนี่ยคนก็ไม่เชื่ออยู่มันยังค่ำเพราะฉะนั้นพวกผีจึงไม่อนุญาตให้พูด วันรุ่งขึ้นพระเยซูได้ตื่นแต่เช้ามืดเลยพระองค์เป็นคนที่ตื่นแต่เช้ามืดเพื่ออะไรไปอธิษฐานในที่เงียบสงบพวกเราทำอย่างนั้นหรือเปล่าครับ เราตื่นสายโดเลยพระคัมภีร์ก็ไม่อ่านนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องเปลี่ยนนิสัยแล้วครับตื่นแต่เช้ามืดแล้วก็มาอธิษฐานตามที่พระคัมภีร์ตามที่พระเยซูทำเป็นตัวอย่างพอสายหน่อยเปโตรและเพื่อนๆก็ออกตามหาพระองค์และเจอก็บอกทุกคนกำลังตามหาอาจารย์กันอยู่แต่พระองค์กลับตอบว่าให้พวกเราไปเมืองแถวๆนี้กันเถอะ เราจะได้ไปสั่งสอนที่นั่นด้วยสั่งสอนเรื่องอะไรให้กลับตัวกลับใจเสียใหม่หันมาเชื่อข่าวดีไงนะครับเพราะว่าที่เรามาก็เพื่อมาสั่งสอนนี่แหละที่พระองค์มาก็เพื่อมาบอกคนให้รู้เกี่ยวกับข่าวดี repent กลับตัวกลับใจสมัยหันมาเชื่อในข่าวดีเพื่อจะได้เข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า Kingdom of God เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเหตุเป็นผลพระองค์จึงเดินทางไปทั่วแคว้นกาลิลีสั่งสอนตามที่ประชุมชาวยิวและขับผีชั่วหลายตนออกไปผีดุ มีชายคนหนึ่งเป็นโรคผิวหนังร้ายแรงก็เกิดเป็นโรคเรื้อนมาคุกเข่าอ้อนวอนพระองค์ว่าถ้าพระองค์อยากช่วยก็จะช่วยผมให้หายแน่ๆเลยพระองค์ก็รู้สึกสงสารจึงยื่นมือไปแตะจริงๆแล้วคนสมัยนั้นกับโรคเรื้อนเขาจะไม่แตะกันนะโรคเรื้อนจะต้องอยู่ห่างๆแล้วบอกไม่สะอาดไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ร้องตะโกนเพื่อคนจะได้ถอยหนีไปแต่พระเยซูเล่นแตะตัวเขาเลยแล้วพระองค์บอกว่า I am willing ฉันเต็มใจเลยหายเถอะ แล้วเขาก็สะอาดเกลี้ยงเกลาทันทีเลยนะครับแล้วก่อนที่พระเยซูจะจากเขาไปก็บอกกำชับว่าอย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะไปหานักบวชแล้วก็ เพื่อให้เขาสำรวจดูว่าคุณหายแล้วเอาเครื่องบูชาไปตามที่โมเสสสั่งด้วยมาจากหนังสือเลวีนิติบทที่14ข้อ1ถึง32นะครับ เพื่อคนอื่นจะได้รู้ว่าคุณหายแล้วแต่เมื่อชายคนนี้ออกไปก็ไปเล่าให้ใครต่อไฟฟังทั่วเมืองเลยเป็นความลับไม่ได้หรอกนะครับเรื่องใหญ่ขนาดนี้ก็เลยทำให้พระเยซูเนี่ยนะเดินทางอย่างเปิดเผยไม่ได้เดี๋ยวคนก็จะมามากทำอะไรไม่ได้เลยพระองค์จึงต้องออกไปนอกเมืองแต่ก็ยังมีคนมากมายจากทุกหนแห่งหลั่งไหลมาหาพระองค์อยู่ดีเพราะฉะนั้น บทที่1จบไปแล้วก็เราจะรู้ว่าสิ่งหัวใจที่สำคัญก็คือข่าวดีเพราะว่าเริ่มต้นก็คือจุดเริ่มต้นของข่าวดีเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ เพราะ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้าและพระเยซูก็มาสอนว่าอะไรกลับตัวกลับใจซะนะ repent จากอะไรจากไม่เชื่อข่าวดีมาเป็นเชื่อข่าวดีเพราะว่าอะไรเพราะแผ่นดินของพระเจ้าใกล้มาถึงแล้วและคุณจะได้เข้าไปในแผ่นดินนั้นเมื่อคุณเชื่อนะครับโอเควันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่ขอบคุณครับ